สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ได้ไก่บ้านหนึ่งครับผม เฮ็ดไก่ไก่บ้านหนึ่ง กินข้าวตอนแลงครับผม กับข้าวตอนเย็นครับผมไก่บ้านนึ่ง ตอนใหญ่ๆครับผม สีสันเป็นตากินบ่ครับผม ไก่สิสุกแล้วครับ หนึ่งโดนๆครับผม จังสิเปื่อย ตอนนี้บ่ทันได้เปื่อยดอกครับผม หนึ่งได้ประมาณสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวหนึ่งไปเรื่อยๆครับผม ไก่นึ่งทรงเครื่องครับผม แซ่บๆตอนแรก กับข้าวตอนแลงครับผมมากินนำกันเด้อครับ มาดูไก่นึ่งทรงเครื่องของเราครับผม เบิ่งพี่น้องสีสัน เป็นตะกินบ่ครับผม มากินนำกันเด้อครับผมตอนแรกนี่ แซ่บๆนำกันครับผม เอาละครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม จังว่าพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับผม